มาพี่น้องกินตำบักหุ่งหรือตำบักกอยามมื้อแลงเอาให้เห็นเห็นกล้องเออ เห็นครกมึงรู้พี่น้อง ใส่ปูดองเป็นโตเป็นโตเลยเป็นตาแซ่บนะเลยอยากให้พี่น้องเห็นเบ้ยมันเข้าทาเลยพี่น้อง ใส่บักนาวสามสี่ อู้เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เอาแล้วเอาแล้วซิมกันเด้อพี่น้องเด้อ เงี้ยขึ้นเห็นไหมนะเห็นนะแม่ กินกันแล้วกันพี่น้องตำบักหุ่งบุ้ย จวดจาดหูเลย แซ่บแล้ว คิดอยากกิน เดี๋ยวก็สิทอดไข่มื้อนี้บ่บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดแนวอันยาก สองนะพี่
เดี๋ยว
สองมาเห็นปูดอง
เห็นหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเห็นหน้า
ใกล้ๆครกใกล้ๆครกคือแม่เฮ็ด ไม่ใกล้เห็นครกเห็นครก
ถ่ายให้เห็นคนก่อน
บู๊ย
เห็นคน
สุดยอดพ่อพี่น้องจ้า มากิน ข้าวแลงนำกันเด้อจ้า แกะอีกกัน มันขนาดเลย แซ่บแซ่บพี่น้องรสชาติได้ที่เลยเอาทายแต่ทายต้องเท่เด้อ
เดี๋ยว
เออให้ลูกชายทายให้
โอ้เดี๋ยวนี่
ใส่
อืม ถ่าย
เห็นถาดเออเอาพี่น้องนี่มากินนำกันเลยจ้า
เห็นเห็นอยู่ถาดเห็นอยู่เห็นอยู่ ถาดเห็นอยู่
ปูดองอันเนี้ยเลยจ้า ปุ้ยมือนี่แห้งแซ่บคัก เอาให้หมดเลยครก สุดยอด ปะโถ เป็นไดพี่น้องเป็นได นี่ เห็นบ่ ปูดอง แซ่บหน้าตางสิแซ่บโลดพี่น้องนี่ ตำบักหุ่งต้องนังสิไก่เกี่ยวกับปะกอน้ำเด้อพร้อมเด้อ เดี๋ยวย่าสิแกะอีกก่อน นี่ นี่พุ่น แขนกอดจอดเอาซ้ำนี่ละ ซ้ำนี่ละพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเอาซ่องให้เห็นในตี้งามๆในตี้โอ
เห็นอยู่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 
้เอาซ้ำนี่ละจ้า